เกียวเวงาเป็นกลูหาวโตลือชุมหาวเรินอุเรนพมปยาเซนลือแข่งกงนางนางหนึ่งรังชังตามอ้อยปลับบนามเปียเซทินเลแข่งเกียวเวยเป็นงากลูหาวโตลือชุมหาวเรินอุเรนพมปยาเซนแข่งกงนางโอ หน่อยเด็กเกียวเวยสงายอูอาเข่งอุนรีอุกเลเวยมนิดปลังมือมืดกอยจังเตนีจื้อนีมิวจูดาฟังตังบอมจิเป็นงากลูหาวแข่งกังกลูครึ่งบัญชุมหาวก็จะบ่มงอคันอุปยาเซโน ก็อวยสงายโตอาเข่งอานารีปลังกุกคายราหูโคจื้อยารุจูดาฟังตังบอมจิเป็นงากลูหาวแข่งกังกลูครึ่งบัญชุมหาวก็จูกบมงอคันอุกเลอวยเซนเลงากสุมหาวเกี่ยวเวสงายอูอาเข่งอุนรีอุกเลอวยมเนตปลังเอ็มครีราวพับยันอันจือตานีเอฮาเรนจิงกันจูดาเปลทัดปดูจะเป็นงากลูหาวแข่งกังนางอุเล งออาเลอันตอบูระกาวกลูครึ่งบัญชุมหาวกจุกบ่มงอคันอุปยาเซนลืองอกสุมหาวปันหอยเด็กเกี่ยวเวสงาอุกเลอูอาเข่งโตนารีปลังมาวังก้อยจังอินจินยาคาอุปาฮอตกรุ๊ปพราจูเตงาเตนจะเป็นงากลูหาวแข่งจังอุกยังโอแข่งจังเจ้ากลูครึ่งปันชุมหาวกจุบมงอคันอุปยาตาคือเซนลืองอกสุมหาว ปันหอยเด็กเกี่ยวเวสงากุเลเต็มอเข่งอานารีอุยกมนิดอังกุงงอราโฮซุนตาจอคำปันหอยตังปอมเอาเปียนเงากติกรีเฮาลงยำจะเป็นงากสุมหาวแข่งกังโอ แข่งเป็นงากสุมดินมาจะเป็นงากลูหาวอันตะบุกางอุกเลอากังเสดินเป็นงากสุมดินกังแต่ไกกังกระทับกลูครึ่งปันชุมหาวกจุกปมงอคันพงกือเสนลืองากสุมหาว ปันหอยเด็กเกี่ยวเวสงาวกุเลติมอเข่งอันรีเวกมเนตปลามมาวังเรามันไซก็มุมมรกาลีพยานอันจือยาสังตุยจูปัทรีจะเป็นงอกลูหาวแข่งกลางเตมากรุครึงบัญชุมหางอคันเวกเลพนเซนเหลืองอกสุมหาว เก่งก็โมรถเข่งไม่มากุนเรามากังเต็งเครงไงอันเดรนีกะปะกะปันอมจางอมดีเซเปิ้นเงยกะจุกูครึงแข่งกลางปลาจีกรูเป็นรังสนีปลาจีโลอุนสติแข่งงานนี้เสดินแข่งกังกันนายเอาเป็นงากสุมดิงงานนินโลอุนสติเปลี่ยนงาไกถ้าจังไงดิเปลี่ยนงาปีอุนเสเสกติกริโอเอาจื้อมาติงเรีย